ถึงงานแล้วครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ ถึงเย็นมาก เอาหาเต้นไปในว่ามันเขาวงกตหาเต้นเจ้าของบ่เจอ นี่เต้นแอนอรดีเจ้าพี่ เต้นเกสสุปตาสุปตาท่านอย่ามาเหาะแต่งหน้าไป
ยังครับสวัสดีครับคลิปหรือยังนี่
คลิปคลิป
โอ้ยมือบาด
เอาขึ้นมาผู้เดียวหมดนี่
ไปกินข้าว
ผู้จัดการไปใส่
ไปกินข้าว
มาดีดี
ฮะ
นี่เดนี่เดผู้จัดการต่อ
เออ สวัสดีครับ
นี่ผู้จัดการ พี่น้องครับหลังเวทีครับผมในวันที่อากาศหนาวนะครับเต้นหมอลำนะครับหนาวแห้งพี่น้อง อากาศเย็นครับ โสดกระดอกกะดีเต้นเต้นใต้เวทีครับ เร็วได้ยังกินอ่ะโอ้ยอ้ายองลงองลงคือลูกโป่งสวรรค์เมื่อในสถานที่กว้างครับบ่อึดแตะมองจอดรถหน้าเวทีฮะหน้าเวทีกว้างครับหน้าเวทีวันนี้กว้างมาก ตลาดเจริญศรีครับผมวันนี้ตลาดเจริญศรีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทีมงานถ่ายทอดสดทอดถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตั้งแล้วพี่น้องกล้องสอดแจ้งครับ ถ้าได้เห็นเต้นเจ้าของอยู่เดะนี่ ย่างวนอยู่ มาเยี่ยมชม อันนี้เต็นท์สาวชมพู่ ชมพู่สาว
สวัสดีค่ะ
เฮล ป๊าด เต็นท์อุด เขาว่าเขามาในนี่คืออบอุ่นแท้
ล่มบักคัก
ว่ากระจกซื้ออยู่ร้านใดนี่
ล่ม อันนี้บ่
เออ
เสื่อนยวนงานยวนอันนั้นเด้ยวนอยู่ไสยวนโคราชบ่
กระจกขี้ตั๋วเดะนั่นบ่
งานเนี่ย ตัวอีเด้
กระจกตั๋ว
ตกหลายเทื่อแล้วบางทีก็ตกบางทีลมพัดมา
เอ้าทำไม ท ทำไมเอาไฟตั้งไว้อย่างนั้นน่ะ
อือหือก็ไว้นี่แหละ
คือบ่เอาตั้งไว้ทางเทิงพู้น เทิงกระจก
มันมันไม่อยู่ไหมมันสิโงยลงมา
เด้ วันนี้เราทำการแสดง สองทุ่ม
แมนค่ะสองถุง
สองทุ่มเลิกตีสี่
ใช่แล้วพี่บอกเขาก็บ่หอดปะเนี่ย
ฮอดได้แป๊บหนึ่งแล้วล่ะ
บ่โอ้ยหนูอยากถ่ายคลิปลง YouTube มากๆเลยตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้รหัสเลย
บ่ทันได้ติ
อืม มันมันบ่แม่นเบอร์เฮาเนาะ
เออ
มันล็อกอินบ่ทันได้
เต้น อุ๊ย แต่ว่าเต็นท์นี้แข็งแรงนะนี่ เท่าไหร่นี่
สองพันห้า
เออ พันห้าสองคูณสอง แต่จริงอะสามคูณสาม แต่ว่าอยู่ผู้เดียวก็ส่ำนี้ล่ะ
พี่บอกกินข้าวแล้วบ่
เต้นเต้นใหญ่หลายฮะ
กินข้าวยัง
เออ นี่กินข้าวต้มมัดกินบ่
อืมไม่ได้อยากถามให้แต่
เอานี่ เอาอันหนึ่งสิ
อืมขอบคุณค่ะ
ข้าวต้มมัดห่อเองอยู่บ้าน
เหรอ
ไม่ได้ซื้อเลยนี่
ฮะนี่มันหอนแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย ต่อหลาย ก็ว่าแต่บอกว่า
<laughs> เอามันก็เป็นไอหอนซะนะ
คุณละ
เอายี่หลีเด้
เดี๋ยวอะ ไอายห่อนอยู่ไสดอก
จักแล้วยี่หลีเด้ขอบคุณค่ะก็เปิดเพลงดีๆแท้
นี่ล่ะอยู่ อยู่ได้ญ้อนอันนี้ล่ะ เพลงอันนี้ของค่ายใดนี่
มาหลูเนี่ย
มีลิขสิทธิ์บ่
มาหลู
ไปหาเบิ่งเต้นเดี๋ยวก่อนเด้อ
ลงมาตัวเนี่ยเหรอ
อันนี้เต้นครูเอเดะเนาะ เอานี่เดี๋ยวเลาแหม มันขึ้นหน้าแล้วเร็วแต่คิวไปได้แล้ว โอ้นี่ได้เต้นข้อยทางเขาอยู่ซั้นล่ะ เห็นแล้วเต้นอั่งเปา เฮล
เป็นหยังล่ะบัดนี้
มาไส
ย่างไปเบิ่งเลาว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นก็คือบ่เคยเห็นบ่เห็นซั้นเดะ
ผู้ใดเฮ็ด
ป๊าป๊า
เอ้า ไอ้เข้มเลาอยู่หั้นเดะ ข้าวปุ้นตอนใดอีก
อยู่ไส ว่าสิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้
ติ
ฉันก็เลี้ยงน้ำ
เออ เห็นประกาศอยู่ทันได้ไปเอา ทันได้ว่าง
เออไปเอาเลาก็เฮ็ดข้าวปุ้นแต่ว่าย่างไปว่าบ่เห็นข้าวปุ้น
<laughs> อยากอวย อยากอวย อยากสุกหลัง
จะศูนย์โอ๊ยไล่ตำกันเบิดเบิด
สะสุกหำใส่จังหวะนี่นะ สลัดสัวพี่ไอ้เต้นไอ้เข็ม
โอ้ยมันมาเขาวงกด
พี่ กลับมาหาแล้วอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
ตกใจอย่าง
มันเขามาหากัน
ก็คือผักปูนปาก
มารอบสองอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ก็ปุ่นยังได้ซับเบิร์ด
เขามาหากัน ไล่สดตีนั่น
กับเสียงบ่บอก
โอ้
ซับมากเลย
หน้ามันเหลี่ยมเมาเมาดีแท้
นาภัย
หน้าเจ้านั่นล่ะ
ทอดไข่บ่จ้า
ฮะ
ทอดไข่บ่จ้า
อันนี้เต้นผู้ใดนี่จ้ารถเมล์รถทัวร์รถล้างตีนี่
เลี้ยงน้ำน้องๆนี่เจ้าระบอก
ลมแกยังแม่นล้มดีให้โอ้สาวรถเมล์อยู่ผู้เดียวป้าดก็มาเต้นใหญ่แท้ อยู่จากคนนี่ อยู่กับฝ่าย นี่รูบน ป้าดสูตีลังกาได้คุณนี่นี่เต้นนี่ กว้างขวางมาครับ เอาคือว่าพระเอกวัดเลี้ยงน้ำไปเบิ่งกัน
เอาเอาโจ๊กไปเปลี่ยน
พระเอกวัดเลี้ยงน้ำบ่จ้า
จ้ามาค่ะสิวดลเลี้ยงน้ำไม่มันคนละราคา
เกือบมันเบิดเนาะนี่เนาะเกือบมันบอทันเขาเนาะ อากาศแบบนี้ก็ต้องกินดื่มอ่าอะไรที่มันอุ่นๆเนาะ เอาโค้ก
รู้
เอาโครกเอาใส่แก้วได้บ่
รู้
บ่มีโปรใส่แก้วบ่
ต้องเสียค่าน้ำแข็ง มีแต่ธรรมดา
โอ้ยกับแถมให้แหน่
โบอันนี้ เอาน้ำเอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำ
มาแล้ว จอดใจ
ดูล้างปะหน่อย
ฮะ
ล้างปะหน่อย น้ำแล้วลูกมาเอาน้ำแล้ว
เจ๊ เต้นเจ้าอยู่ใส่เจ้าเห็นไปอยู่พี่ มาพี่ สุดท้ายได้เต้น
น้ำแล้วก็ไปไหน เดี๋ยว
อ๋อคือว่าท่านแตงหน่ะล้างสองฉากเด้
ไปนอนอยู่ใส่
ฮะข้าวต้มมัดเหรอ
อุ้ยไปนอนเมียถึงสี่โมงแรกนี่วะ ไปจอดอันนอนอยู่นั่นเปิด เบาละนั่นสิมันมีไฟด่างรถบ่ ไม่ด่างรถฉันขาด
ขายได้เหรอ อ๋อ ไปซื้อกันติดต่อได้รถเดียว
เตาเตา
วางไหน
เอามือมาเบิ่งนี่
ฮะ
เอามือมานี่ <laughs> มือเย็น
บ่เย็นเนี่ยเหรอ
อืม
มันเนี่ยมันอยากแกล้งเขาแต่ว่ามันแกล้งว่าสำเร็จ
อือ
เออ มันบ่สำเร็จแหม
นี่ แต่ยังอ่ะเป่าจับเขาน่ะนะเขายังมาว่า
มันบ่หนาวแหม มันบ่หนาว ตารางขึ้นครับ ใต้ห่านใต้ห่านเขาขึ้นหน้าแล้ว ถึงทำการแสดงสองทุ่มครับอ่ะเดี๋ยวอังเปาก็จะไปแต่งหน้าแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ถึงเวลาที่อังเปาจะไปแต่งหน้าแล้วเด้อเจ๊ไรมืออื่นไปเล่นบ้านเจ้าบ่แท้บ่
ก็เห็นป้ายเห็นหยังอยู่เลยล่ะ
เอากระสิบ่แมนอยู่ติ
แมนอยู่
ให้ไปเล่นบ้านเจ้าก็ดีกว่าก็สิได้นอนบ้านอีจังอยู่อยู่บ้านไซมูน
เออ
ก็บ่ได้ไกล
บัดนี้อัน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวจักหน่อยไปหา
เออก็สิไปนอนที่บ้านไซมูนหมดแหล้ว
เออ
โอเคนี่นี่นี่ขอยืม
ใกล้กันบ่ไกล
จ้าอ๋อก็สิ
อยู่เต้นไหนอยู่เต้นไหน
นี่อยู่อยู่อันเรียกเต้นคนเนี่ย
เดี๋ยวไปหาจักหน่อยแต่งหน้าแล้ว
โอเค อ้าไปเอาสมอสาวตายแล้วพี่น้องอสมอสาว
ไม่หนาวหรอ หนาวบ่
มาใส่ผู้เอข้าวต้มมัดรับเบอร์หังใสเนาะหนาเนาะสะออนแต่เบิ่งดูความ
เป็นยังเนี่ย ได้ของ ได้ของดีถ้าของดีกำลังจะหมดแล้ว
หมดแล้วนี่นะหนาอันนี้เนี่ยหน้าสดนะเนี่ยไม่อันนั้นไม่ได้อวยนะ
มาสดจ้ะดูได้จ้ะ
จ้าเร็วๆนี้จะมีอันนี้สูตรใหม่มาเข้มข้นกว่าเดิม
อ่าฮะ เพื่อนเพื่อนฉันอะสงสัยว่าฉันไม่ใช้อะไรใช่ไหมที่หัวหินฉันก็เลยสั่งซื้อให้นางส่งไปเลย
อ่า ต้องขอบคุณเรานะที่ทำทำให้มีทุกวันนี้แล้วก็ไอ้นี่เขาเรียกว่าเมลัสแคร์ก็โกอินเตอร์ไปอีกระดับหนึ่งคือ
ไม่แล้วก็ช่วยหนังหน้าเราให้หนังหน้าเราดีขึ้นด้วย
ใช่สนับสนุนเพลงพี่พรพิรดีเนาะ
อ่าได้ดูเดี๋ยวรอดูเร็วๆนี้นะ
ย่านเสียตัวให้ผัวเก่า
รอดูเร็วๆนี้เลย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่จากเมลัสแคร์
กับเมลัสแคร์
แล้วก็ใช้กันทั้งวงกันนะตอนเนี้ย
ใช่
ซื้อใช้กันทั้งวง
คือตอนนี้อาศัยแบบว่าป่าล้อมเมืองแล้ว
เออ
หัวหน้าบ่รู้เด้ว่าเขาใส่เบิดวงเซอร์ไพรส์หัวหน้าบักคักเลยโอเคสะออนนะครับคุณแม่สุภาพคุณแม่สุภาพแม่จ๋าท้าจะเคลียร์บ่คิมเอามาให้ท้าบ่
เออ
ได้อยู่
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ดีอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
ดีอยู่
มันหนุ่มหน้านุ่มขึ้นเนาะเอาหน้ากับหน้าเป็นเกลี้ยงขึ้นเด้อล่ะบ่ได้ย่องนี่หน้าเป็นใสๆขึ้นหน้าละมัน
มื้อนี้บ่ทันได้ล้างอยู่มื้อนี้
ฮะ
เพราะว่าหนาวเลย
ทาซุมื้อบ่
ทาซุมื้อ
บ่
จะผัดเศร้าไข่
ทากันแดดมานำบ่
กันแดดบ่ทาเพราะว่ากันแดดทาเพราะว่าแม่มีอันเก่าแม่ก็เลยใส่อันกันแดดอันเก่า
ฮะ อ๋อแต่ว่ากันแดดกันแดดขายดีแห้งนี่แม่ตัวนี้ต้องแม่สุภาพกับหน้าใสขึ้นพี่น้องเบิ่งหน้าเปล่งปลั่งขึ้นกันแดดกันแดดตัวนี้ขายดีเบิดมันขาดตลาดแล้วกันแดด
เขาซื้อแต่กันแดด
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะปรับสูตรให้มันเข้มข้นให้มันดีกว่าเดิม เดี๋ยวจะเอามาให้ลองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้มันขอบก่อน ตอนนี้ก็ขายอันเก่าไปก่อน ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราก็สนับสนุนเพลง อ่า พรพิรดีนะ
อ๋อ
เพลงย่านเสียตัวให้ผัวเก่าเป็นผู้สนับสนุนหลักทำเพลงให้ โอเค
กันแดดกะใส่ดีอยู่แต่ว่ามันแม่มีอันเก่าแล้วมันก็เลยใส่ตัวอันเก่า
เออลองสั่นเก่าไปก่อนให้มันเบิดก่อน อันนั้นก็เก็บไว้ก็ว่าเป็นหยัง แต่อย่าเอาเก็บไว้ความร้อน อย่าจะเจอความร้อนหลาย
เอาใส่ในตู้เย็น
อ่า ไม่ก็เอาไว้ในกระเป๋าปกติในรถเท่านี่ล่ะ แต่ว่าบ่ให้เจอความร้อนบ่ให้เจอแดดหลายจังซี้นะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
เออ ป้าคุณแม่ก็หน้าสวยขึ้นเนาะ หน้าใสงามขึ้นกว่าเก่า สะพัดเพิ่นเซาไข้นี่น่ะ โอเค
ว่าจะใส่
จ้า
มันประมาณ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่น้องเราสิไปแต่งหน้าแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เจอเต็นท์เจ้าของแล้วนี่ครับผม เต็นท์หนังฟ้านี่นะ แม่อยู่ไหนอ่ะ แม่มายัง
จะอยู่บนรถ
บาร์บี้ลำเพลินมาหรือยัง
ไม่รู้
นี่น่าใช้ใช้ครีมไหม ทำไมหน้าหน้าใสจัง
ไม่ได้ใช้ครีมใช้สบู่ โอ๊ย
เรียนไหม
เย้
ไปแล้วดีกว่านะคะไปแต่งหน้าแล้วพี่น้องมื้อนี้เล่นสองทุ่มครับ บ๊ายบายครับ